ครับผมเนาะสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผมเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะ วันนี้เรามาตาม แนวทางของอาจารย์เล็กนะพี่น้องเด้อ เนาะโค้งสุดท้ายก็ว่าได้นะพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมาเด็กขันน้ำมนต์เพิ่น เอาเงินโบราณเงินเก่า สวดนะพี่น้องเด้อ เนาะงวดที่ผ่านมา ให้ทั้ง เก้าศูนย์ทั้งหกศูนย์ครับผม อ่าเนาะมีใครเห็นกันบ้างไหม สำหรับอาจารย์เล็กครับผมแตกสองงวดซ้อนเลยเด้อพี่น้องเด้อ สองงวดติดแล้ว เนาะ อ่างวดนี้ขึ้นนี่รอรุ่นไปน้ำกัน
เอาแต่ว่าคนยังคิดแบบนี้
เนาะ รอรุ่นไปด้วยกันว่า
ได้เสียเดียวอยู่
อ่า จะ
แต่เดียว
งวดที่สามจะเป็นยังไง
พร้อมมีพร้อมมื้อนี้
เริ่มพิธีแล้วครับผม ไปพร้อมๆกันครับ อืม มาลุ้นไปพร้อมๆกัน สาธุสาธุครับผม สาธุ ด้วยกันครับผม
โอ้
พี่น้อง เห็นเป็นตัวไหนบ้างครับผมเนาะ อันนี้ งวดที่สามนะพี่น้องเด้อ
อืมงวดที่สามเหรอ
อันนี้เป็นงวดที่สามเนาะ
โอ้
เข้ามาแล้วสองงวดติดครับ
สวยสวย
อืม
อืม
ขึ้นสวย
วันนี้เนาะ
โอ้งวดมื้อนี้แหม
นี้
งาม
ว่าคันมึงเดี๋ยวนี้ก็คือ
นี่
โอ้แม่งลงไปได้เลขแปดไป
พี่น้อง เป็นเป็นยังไงบ้าง
หึ
อืม
โอ้มีแนวใส่บ่เส้นขัดปั๊บ การขัดปั๊บเอาใส่หยัง
รอลุ้นไปพร้อมๆกันพี่น้อง เนาะ
เป็นไรแนวว่า
เอา
ยกออกเนาะ
โอ
ครับผม
้
โอ้พี่น้องเอ้ยบาน เบิ่งเอา
อืมนี่นี่นี่ยังไม่ได้เคลื่อนตัวไหนนะ
อืม
ตอนนี้แคปภาพไว้ก่อนนะ เอฟ ซี
อืม
เอฟ ซี แคปภาพนะคะที่รับชมทางไลฟ์สด
อืม
โอ้จะว่าเลย ตัวเป็นวนมาใส่กันเนาะตอนแรกเนาะ ตอนตอนแรกวิ่งอยู่คนละที่นะ
บ่ตอนอย่างเด้
เออ
อืม
เป็นว่านี่คือ
จนแม่งก็จ่อไป
อืม
เออ ว่า
เอาพี่น้อง
ตัวสุดท้ายแล้วงามคักเนาะ
อืม
ตัวกลางมันที่แรกตัวกลางมันแดงงามอยู่แต่มัน
เออ
เย็นทับมันบ่แลน
เออเพิ่นเฮ็ดหัวบ่เหรอ
แม่น
เพิ่นเฮ็ดหัวบ่จานขาดปัด
คันบ่นั่นก็อยู่หม้องเก่าเลยเดะ บ่ไป
เหมือนรูปเหรียญเลยเนาะ
อืม
<laughs>
ชัดไหมพี่น้อง
ชัดบ่
เอาเราจะเอาขึ้นให้เบิ่งครับผมรอติดตามไปพร้อมกัน
อืม เดี๋ยวอาจารย์เล็กจะเอาขึ้น
เดี๋ยวให้เย็นจักหน่อยก่อน
อืม
ให้ดูให้เย็นก่อน เอาแคปภาพพอดีเลย
อืม
เอฟ ซี
อื
ส่องสดๆ
ม
เป็นสามตัวตัวนั้นขาดออกแล้วนะ
นะ อืม
ตัวที่แรก
อืม
ยังบอกไม่ว่ากระดาษ
เอาพี่น้อง เนาะ มาดูไปพร้อมๆกันครับผมเนาะ
นี่มา ใช่คุณจะได้ใช่กับไป
สำหรับอ่าเลข ขันน้ำมนต์
ตัวนี้ตัวนี้ขาดปัด
อืม
อาจารย์เล็กครับผมเนาะว่าจะ อ่าเป็น
ยังว่าตัวใด
เออ
เป็นตัวไหนมาวิเคราะห์นำกันพี่น้อง อืม
เรียกมันบ่ได้ตียากนี่ง่าย
โอ้รอบนี้ยิ่งสวย อ้าว อืม
อืม
เป็น
เอาแม่
ปากกาที่ใช้นอกปากกาเนี่ย
อ่า
ปากกาอยู่ไหน
<coughs> ปากกาใหญ่ไหมปากกาใหญ่งบปีกบ่งบปีก
ปากกามีบ่
โอ้ยในกระเป๋าในรถ
เจ้าว่าตัวใดล่ะ นี่
ปากกาเล็กก่อนก็ได้ เดี๋ยวดังสักครู่ อืม โอ้เจ้าเห็นเป็นตัวนั้น
ก็เป็นตัวนี้ได้มันตียังไง
โอ้
มีอย่างไรด้วย
อืม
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 หกสองห้า
อืม
เออเนาะเลขสองนี่ติคือเลยเนาะ
อืม
อันนี้เลขหก
มันทั้งไทยทั้งลาวดีเลยมี
ที่ อืม
ปนกัน
หกสองห้าหกเก้าห้า
ที่แดงเป็นที่แดงนั่นแน่
ที่แรกเป็นยังไงจัดขาดปัด
ตัวนี้ขึ้นก้อน ตัวนี้มัน
อืม
เป็นยังไงทำแบบนั้น
เป็นอย่างละบาด
มันแม้แต่มันมันที่แดงตัวนี้นี่มามันที่มาเห็นมา
ลายลายเดิมเลย
นี่
เห็นมาเห็นมา นี่วะ
เห็นบ่
อืมอืมเห็นไหม
ไม่เห็นมันเป็นจังได๋ล่ะ
อืม ต้องแล้ว
อืม
ตัวนี้ขึ้นควันนี่ขึ้นอันนี้ขึ้นรุ่น อันนี้ขึ้นที่อันนี้มันที่ไทยเนี่ยนี่ขึ้นควันนี่
อัน อันนี้เล่มแรกเล่มเล่มสองเล่มสาม
หืม
ครับผม เนาะ
แม่น
ตัวนี้คือไข่มู
เออ
อ่า
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ขึ้นก้นมูตัวนี้ไข่มู
หก เก้าห้า
อืมคืออยู่คู่
หกหกห้า
คอยว่าคือมา
เอาพี่น้องกันไว้
เอากันไว้อาจารย์เล็กเขียนให้หน่อยเอาปักเอาเอาฟัง
อ่า
อะไรก็หกเก้าห้า
ฟังฟังทั้งนั้นสิ
อ่า
หก หก
อืม
ตัวเนาะ
หกหกห้า
หกหกห้า
หกหกห้าพี่น้อง เนาะ
ไม่หลายตัว
อืม
แต่ว่าหกตัวแรกกับห้านี่ชัดเจนตัวยุคเครื่องนี่
อืม
ที่เป็นสองก็ได้
เอาเอาเอาไว้ยิ่ง
อ่าแต่ว่ากะ หางเหียนพี่น้อง
อืม
คันตัวนี้ เมื่อคืนนี่ฝันว่าเขาเพชรมาให้สองอัน
โอ้ เอาจะสรุปให้ได้พี่น้องเด้อ
เพชร สีเขียวนี่ เพชรเนื้อนิ่นเนี่ยโอ้โห ค่อยนะ
อืม
ไอ้เขียวค่อย
เนาะ
โอ้โหเขาเอิ้นเพชรเอิ้นพลอยโอ้โหบ่เคยมี
อืม อืม
นี่แหละสองอัน
เอานี่คือ
อันนึงเป็นอันนึงเป็นสีเขียวอันนึงเป็นสีขาวเนาะ
ปริศนาพี่น้องที่แปลออกมาแล้ว
อืม
เนาะได้ประมาณ
เอาอันนี้ก็คือของอาจารย์เพิ่น อันนี้ทางทีมงานเอ้ย
อ่า อ่า เพราะว่า ต่างคนต่างเห
อ่าก็เลยบอกให้เพิ่นเพราะว่าเพราะว่าเพิ่นเป็นผู้เฮ็ด
อ่าเนาะพี่น้องเนาะ
ถ้าใครจะเห็นเหมือนอาจารย์เล็กก็คือหกสองห้าแต่ว่าที่แอดมินเจ็บกับมันเป็นหกเก้าห้า
อ่า อืม ครับผม อ่า
หกเก้าห้าหกหกห้านะ
มันกลับมาเห็นมันก็เป็นเก่าแล้วเนาะ
เออ
เนาะ
ก็พิจารณาเอา
อ่า ขาดปัดว่าตัวไหน
อืม
คิดคิดว่าตัวไหน
เอออาจารย์ขาดปัดเลย
ในใจฮะ
เออ
ว่าจั่งใด
ว่ามา
ว่าซอยกัน
ว่ามาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกันเหมือนกันตัวนี้มันนั่นของใส่มันเนาะ
อืม
อ่า
อืม ตัวนี้สุดท้ายคันสุดท้ายก็ไล่แต่พุ่นมา
เออเอาอาจารย์ในส่วนตัวอาจารย์ขาดปัดก็จะวิเคราะห์ให้
อ่า
ไล่แต่พุ่นมา
สองหกห้าบ่
หืม
สองหกห้า
โอ้
เออเอาก็อยู่ในนั้นแห้ละ
เอาโอ จะเห็นสองหกห้า
บอกกับมึงเลยมันสองหกห้าเนี่ย
โอ้
สองหกหามั้งมันก็ตัวนี้เนาะ
อ่า
อ
อ่า
อืมื
ม
ถ้าเรียกมาทีละมาตัวตัวไทยมันตัวแรกมันเป็นหกมาหก
แม่น
อ่า
ใช่
สองหกห้าโอ้แต่ว่าขาดปัด
เพราะว่าหางหางมันก็
สองอยู่ทางหน้า
ตอนตอนตอนที่มอดตอนหางมันบ่ได้ขาดเด้มันงอไป
ตัวตัวนี้ตัว ขึ้นตัวนี้ตัวขึ้นก้อนมูนี่
โอ
ตัวนี้
้
ตัวพุ่นขึ้น
มันมันตัวนี้ไม่ขึ้นก้อนมูตัวนี้ตัวกลาง
ธรรมดาตัวนี้มันสิขึ้นก่อนนะแต่ว่าตัวนั้นมันขึ้นก่อนมัน
อืมกลางตัวกลางขึ้นมู
โอ
อ่า
ตัวนี้ขึ้น้ก้อนตัวว่าตัวนี้ขึ้นนี่แล้วมันจะใช่
เพราะว่าตัวนี้
อ่า
อืม
เพราะว่าเริ่มจากที่แรกมันสิตัวตัวเทียนเทียนนี่เล่มแรกมันจะขึ้นก่อน
อืม
มันสิไปลังเลอันไหนนะบ่ฮู้คือกัน
อืม
อ่า อ่าพี่น้อง
แต่ว่าขึ้นสวยอยู่เนาะ
ใช่เนี่ย
แคปหน้าจอเอาด้วยครับ
ขึ้นงามอยู่
เนาะพี่น้องเนาะ
ขึ้นเป็นตัวอีหลีเลย
โอ้ยไป
มักบ่เรียกว่า
เอาแคปหน้าจอพี่น้องเนาะสำหรับ
ถ้ายังไม่เป็นเก่ายังไม่เป็นบ่มันเป็นมัน
ตัวเลข แนวทาง
แม่น
มาเรียน
เนาะของอาจารย์เล็ก
มันบ่แล่นมันบ่แล่นนะบ่แล่น
มา มันนี่ให้เก่าตัวนี้มัน
ที่แรกว่ามันสิเป็นเลขสี่ตัวบ่ว่าซั่น
มันนี่มันนี่ก็ตัวนี้มันนี่มันมันเป็นสองเก่าตัวไม่มันนะ
แม่น
อืม
ที่แรกว่าสิเป็นคิดว่ามันสิเป็นเลขสี่ตัว
อืม
ได้แท้มันบ่แม่นมันไปจอดตัวนั้นต่อเลย
อืม แคปหน้าจอครับผม
อืม
หางเทื่อมันได้สี่ตัวเดะ
อ่า
อืม
มันมันบ่ได้สามตัวมันสิเป็นสี่ตัวมันมา
ตกตกมันมัน แคปหน้าจอครับผม
หางเทื่อมัน มันลงแล้วบัดนี้มัน
ตัดอยู่ประมาณนี้